ไม่ยาก ครับ ตัวนี้พวกเราสงสัยอะไรไหมเกี่ยวกับการส่งงาน มีใครยังไม่เข้าคลาสรูมมีไหมครับ มีไหม แสดงว่าเข้าครบทุกคนนะครับ แต่ว่า ส่วนมาก อาจจะยังไม่ส่งงานนะครับ เพราะฉะนั้น ตามส่งด้วยนะครับ ตามส่งด้วย นะครับ ตามส่งด้วย นะ ส่งย้อนหลังได้ครับ ส่งย้อนหลังได้ แต่ แต่คะแนนอาจจะไม่เท่า จะไม่เท่าเพื่อนนะครับ ส่งได้นะครับ ทีนี้นะครับ อาทิตย์นี้ก็จะเป็น เรื่องต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ พวกเราอาจจะไม่เข้านะครับ จะเป็นห้องอื่นนะครับ แต่ก็มีคลิปลงให้ทุกอาทิตย์เดิมนะครับ นำมาดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ต่อจากบทเดิมนะครับ บทที่สองนะครับ การเก็บข้อมูล รวบรวมข้อมูลและก็สำรวจข้อมูลครับ ตอนนี้จะเป็นการสำรวจข้อมูลนะครับ การสำรวจข้อมูล นะครับ มีอะไรบ้าง สำรวจยังไงบ้าง มีลักษณะแบบไหนนะครับดูตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนะครับ หลักของการสำรวจข้อมูลนะครับ หรือการทดลอง นะครับ คือการทดลอง วาดแผนภาพหรือว่ากราฟนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับ ส่วนมากแล้ว นะครับ ลักษณะการพิจารณาการสำรวจข้อมูลก็จะมีอยู่ห้ารูปแบบหลักๆนะครับ ห้ารูปแบบหลักๆก็จะเป็นการสำรวจข้อมูล โดยใช้ กราฟเส้นนะครับ กราฟเส้น แล้วก็ ฮิสโตแกรมนะครับ ฮิสโตแกรม แล้วก็แผนภาพการกระจาย การใช้แผนภาพกล่อง นะครับ แล้วก็การเขียนโปรแกรมนะครับ จะมีรูป ลักษณะให้ดูนะครับ แต่ละแบบนะครับ แต่ละแบบ ตรงนี้ก็จะเป็นการสำรวจข้อมูล นะครับ การสำรวจข้อมูล ครับมาดูครับ การสำรวจแบบแรกครับ การใช้ กราฟเส้นนะครับ รูปแบบแรกก็จะเป็นแบบนะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลเก่านะครับ รายได้เฉพาะ รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวอย่าง ให้เราเห็นชัดๆว่าการสำรวจข้อมูลจะเป็นยังไงนะครับ รูปแบบผลลัพธ์ที่จะได้เห็นเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กราฟเส้นนะครับกำกับไปด้วยนะครับ เส้นนี้ เป็นตอนพิเศษไหม นะครับ ต้นเส้นนี้นะครับ เป็นภาคไหนนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายกันแบบนี้นะครับ มาดูนะครับ ตัว ทำงานพื้นหลังนะครับ ตัวทำงานหลังครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ตาราง Excel ตาราง Excel นะครับ เมื่อเราสำรวจข้อมูลมาเสร็จแล้วนะครับ สำรวจข้อมูลมาเสร็จแล้วเรา เอาข้อมูลเหล่านี้นะครับ มาสร้าง กราฟนะครับ ในรูปแบบลักษณะต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะกราฟนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตามความต้องการของเรานะครับ ตอนนี้จะเป็นตัวอย่างการสำรวจกราฟเส้นนะครับ แต่เป็นข้อมูลเดียวกันกับ ตัวเมื่อกี้นะครับ ข้อมูลครัวเรือนนะครับ ต่อไปลักษณะที่สองครับ การสำรวจโดยใช้ฮิสโตแกรมนะครับ ฮิสโตแกรมก็จะคล้ายกันกับ กับกราฟ เส้นครับ แต่เปลี่ยนรูปแบบเป็นอีกรูปแบบนึงครับแบบนี้ ครับข้อมูลเดียวกันนะครับ ข้อมูลเดียวกัน แต่ตัวนี้จะเป็นแบบละเอียดขึ้นมาอีกครับ แบบละเอียดขึ้นมานะครับ ลักษณะ ลักษณะรูปภาพรูปร่างก็จะชัดขึ้น ดูง่ายขึ้น แล้วแต่ กรณีที่เราเลือกใช้นะครับ บางคนก็เคยทำมาแล้วนะครับ ใน Excel นะครับ Excel หรือบางคนอาจจะไม่ได้เรียนมาเลยนะครับเนื้อหา ม ห้า นะครับ ปกติแล้วจะได้ทำนะครับ ถ้าเรียน ในห้องเรียนปกตินะครับ แต่ตอนนี้เราสอนออนไลน์ก่อนนะครับ ถ้าเปิดทันก็จะได้เรียนนะครับ เหมือนกันครับรูปแบบ นะครับเริ่มต้นจากการสำรวจนะครับ แล้วมาเก็บใน Excel ครับ ก็จะได้รูปร่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ รูปแบบ histogram histogram นะครับ ต่อไปรูปแบบต่อไปนะครับ การสำรวจข้อมูลโดยใช้แผนภาพการกระจาย ครับ เหมือนกันครับ สำรวจผ่าน Excel มานะครับ แล้วก็ใช้ Excel ในการสร้างเหมือนกันรูปแบบก็จะแตกต่างกันไปครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กราฟ การกระจายนะครับ ที่เราเห็นได้ชัดว่าจุดไหน จุดไหนมีรายได้เท่าไหร่ จำนวน รายได้เท่าไหร่นะครับ ขึ้นตามจุดตามจุดครับ ตามจุดตามจุดขึ้นมาแบบนี้ครับ ลักษณะนี้อาจจะดูยากกว่าฮิสโตแกรมหน่อยนะครับ ตัวต่อไปครับ การสำรวจข้อมูลโดยใช้แผนภาพแผนภาพกล่องนะครับ ลักษณะคล้ายกันครับ เราทำข้อมูลผ่าน Excel เหมือนเดิมนะครับ แต่รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้แบบไหน แต่ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของคล้าย รูปแบบของแผนภาพกล่องนะครับ ส่วนมากแล้ว ครับเราจะใช้บางกรณีนะครับ ไม่นิยมใช้ นะครับ ที่นิยมใช้มากสุดก็จะเป็นกราฟเส้นแล้วก็ฮิสโตแกรมนะครับ ที่มันเห็นได้ชัด ข้อมูลอาจจะชัดเจนขึ้นมาหน่อยนะครับ คล้ายกันครับ ลักษณะการเก็บข้อมูลก็จะเป็น Excel เหมือนเดิมนะครับ ตัวสุดท้ายครับ การสำรวจข้อมูลโดยการเขียนโปรแกรม นะครับ การสำรวจข้อมูลโดยการเขียนโปรแกรมนะครับลักษณะการ สำรวจแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับ การสำรวจข้อมูลที่มีจำนวนมากนะครับ จัดเก็บข้อมูลเป็นโครงสร้างข้อมูลนะครับแบบกรอกข้อมูล Data Frame นะครับ ภาษาที่ใช้ ตอนนี้ภาษาที่ใช้ มากที่สุดก็คือ Python นะครับ Python ลักษณะก็จะคล้ายกันครับแต่เป็นการเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ เขียนโปรแกรม เพื่อให้มันประมวลผล ครับให้ได้รูปร่างต่างๆตอนนี้ก็จะเป็นครับ ฮิสโตแกรมแล้วก็ แบบกระจายตัวนี้นะครับ การสำรวจข้อมูลก็จะมีห้าเรื่อง นะครับเมื่อกี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ต่อจากเรื่องที่แล้วนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับข้อมูลส่วนบุคคลมีอะไรบ้าง ลักษณะเป็นยังไงนะครับเราสามารถใช้ข้อมูลตัวเองไปด้านไหนบ้าง เราสามารถใช้ข้อมูลส่วนตัว นะครับทำอะไรได้บ้างหรือเราสามารถบอกใครได้บ้างอะไรประมาณนี้ นะครับ อันดับแรกนะครับ มีอะไรที่เป็น ข้อมูลเฉพาะของเราบ้างครับยกตัวอย่างดิ นี่นะครับ ข้อมูลส่วนตัวของเรามีอะไรบ้างครับ ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ข้อมูลส่วนตัวเหรอคะ
ครับ
บัตรประชาชนเหรอหรือว่า ชื่อชื่อ
มีเลขมีเออมีเลขสิบสามหลักไหม
ครับอะไรอีก
แล้วก็
ก็ชื่อ
ชื่อ หมู่บ้าน ที่อยู่ที่เราอยู่อะค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่
แสดงว่าครับ
หมู่บ้าน
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลส่วนตัวของเราเอายกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ชื่ออายุการศึกษาประวัติสุขภาพตัวนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อ่าถ้ามีคนอื่นไปรู้ไปแอบอ้าง นะครับเขาจะเอาไปแอบอ้างนะครับ เราเรียนจากที่ไหนจบจากที่ไหน อายุเท่าไหร่สิบสามหลักอะไรนะครับตัวนี้ถ้ามีคนอื่นรู้นะครับ เขาสามารถแอบอ้างเป็นตัวเราได้ครับอ้างตัวเราได้เพราะว่าเราเขามีข้อมูลของเราเกือบ ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลแบบข้อมูล ตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปบอกใครนะครับโดยเฉพาะสิบสามหลัก นะครับสิบสามหลักเบอร์โทรศัพท์นะครับ ยกตัวอย่างการใช้ Facebook นะครับ อ่า Facebook นะครับ ไม่จำเป็นต้องมี อีเมลเข้า ไม่จำเป็นต้องมีเบอร์โทรเข้า นะครับ เขาก็สามารถเข้าได้ นะครับ มันมีวิธีเข้านะครับ เข้าแบบ จดจำ user ของเรานะครับ user ก็คือ ตัวถ้าเข้าในเว็บมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ หลังคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม slash นะครับ ข้างหลัง slash นะครับ ที่เขาเอาไปนิยม เอาตัวเนี้ยเข้าไป Facebook ของเรานะครับ มันสามารถทำได้ นะครับ แต่ทำได้ยากนะสมัยนี้ แต่ก่อนมันทำได้นะครับ สมัยนี้นะครับ ถ้าเขารู้เบอร์โทรศัพท์เราเบอร์ไหน ใช้เครื่องไหน นะครับ ตัวนี้ถ้าเราไปบอกเขา มันก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับใน Facebook นะครับ อ่าส่วนมากส่วนมากก็จะได้ยินคำว่า hack Facebook hack Facebook นะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับ ไลน์ตัวหนึ่งนะครับ บัญชี อาจจะพูดให้ฟังครับ บัญชี Facebook บัญชี ไลน์ ไอ จี พยายามอย่าให้มันเชื่อมต่อกันครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาแฮ็ก Facebook เราได้ นะครับ เขาก็เข้าเข้า ไลน์เราได้ เข้า ไอ จี เราได้เหมือนกัน หรือการล็อกอินต่างๆที่ใช้ Facebook เข้านะครับ เขาสามารถ เข้าได้หมดเลย นะครับ เข้าได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อมต่อ อย่าเชื่อมต่อกันไว้นะครับ เราตัดการเชื่อมต่อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเข้าได้ก็จะเสียไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นข้อ ที่ควรระวังที่ควรระวังนะครับ เหมือนกันครับ รหัสอีเมลนะครับ ประวัติการเข้าใช้งานอีเมล นะครับ ประวัติการใช้งานอินเทอร์เน็ต ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเขารู้เขาก็เข้าได้เหมือนกัน สมัยนี้นะครับ สมัยนี้ตัว Gmail อีเมล นะครับ ที่เข้าใน Google Chrome ครับมันจะสามารถบันทึกรหัสผ่าน บันทึกการเข้า ใช้งานเว็บไซต์ต่างๆ บันทึก รหัสผ่านที่เราเข้า ในเว็บไซต์ต่างๆ ได้นะครับ เช่น สมมติโรงเรียนของเรามีระบบ เช็คผลการเรียนนะครับ ถ้าเราเคยเข้าไปใน Google Chrome จะเป็น เครื่องของเราหรือว่าเครื่องคนอื่นที่มันติด Gmail ของเราครับ มันจะสามารถบันทึกได้ นะครับ แล้วมันจะขึ้นให้อัตโนมัติด้วยครับในสมัยนี้ นะครับ ขึ้นให้อัตโนมัติ ครับ ถ้าเราลืม ออกจากอีเมลนั้น นะครับ เขาก็สามารถ เข้าไปใน ตัว ดูผลการเรียนของเราได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ Google Chrome มันก็จะจำ รหัสผ่าน ทุกอย่างนะครับ ที่เราบันทึกไว้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้บันทึกไว้ก็ก็จะดีมากนะครับ ถ้าไม่ใช่เครื่องตัวเองอย่าบันทึกไว้นะครับ ตัวต่อไปครับ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ สิ่งเฉพาะตัวของเรา นะครับถ้าผู้อื่นทราบ ครับ อาจทำให้สามารถปลอมแปลงเป็นตัวตน ของบุคคลนั้นได้นะครับ อันนี้ครับ คำนิยามมันมีแค่นี้นะครับข้อมูลส่วนตัวนะครับ ครับรูปแบบแรกนะครับ เห็นไหมที่มันออกข่าวบ่อยๆนะครับการโอนเงิน ไปให้คนที่ มีชื่อ เฟซชื่อไลน์ที่คล้ายกับเราเอารูปเราไปทำอะไรต่างๆนะครับไปยืมเงินคนอื่น อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับการหลอก ยืมเงินการสวมรอยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเขารู้ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ อ่า พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวนะครับ พี ดี พี เอ นะครับก็จะมีอยู่ห้าข้อ นะครับห้าข้อหลักๆนะครับ ข้อแรกก็จะเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนตัวนะครับ จะทำการเก็บรวบรวม นะครับใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวไม่ได้หากไม่ได้รับความยินยอม พูดง่ายๆคล้ายๆกับ การเข้าใช้แอป ธนาคาร นะครับแอปธนาคารมันจะมีให้เรากดยินยอม ทุกครั้งนะครับที่เราเข้าใหม่ นะครับที่เราเข้าใหม่ หรือ ตอนอัปเดตนะครับทุกครั้งเลยอย่างเช่นแอปกรุงไทย นะครับ มันจะให้เรายินยอมเกือบทุกครั้งที่มันอัปเดต นะครับ หรือการ เล่นเกม ออนไลน์นะครับ เล่นเกมออนไลน์มันจะให้เรากด อนุญาตจาก Facebook อนุญาตจาก ไลน์ อนุญาตจาก Gmail อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่ยินยอมมันก็ไม่สามารถเอาข้อมูลของเราไปได้ นะครับแต่ถ้ายินยอมไปแล้วเราสามารถยกเลิก การยินยอมได้ เช่นเดียวกันนะครับมันมีวิธีออกนะครับ อันต้นที่สองครับ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนตัวนะครับ จะต้องแจ้งวัตถุประสงค์ของ และรายละเอียดของการประมวลผล นะครับให้เจ้าของ ข้อมูลส่วนตัวนั้นทราบครับก็พูดพูดง่ายๆก็คือ ถ้าจะทำอะไรกับข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับต้องแจ้งให้เราทราบทุกครั้งนะครับหรือ ต้องได้รับความยินยอมจากเราทุกครั้งนะครับไม่เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไม่ยินยอมก็ไม่สามารถทำ อะไรเกี่ยวกับข้อมูลเราได้นะครับ นอกจากเขาจะแอบอ้าง นะครับ ตัวที่สามครับ เจ้าของข้อมูลส่วนตัวนะครับจะมีสิทธิ์เพิกถอน นะครับความยินยอมเมื่อใดก็ได้ตัวนี้พูดไปแล้วนะครับข้อหนึ่งนะครับเราสามารถยืน เพิกถอนหรือว่า ยกเลิกการยินยอม ที่เรายินยอมไปแรกๆได้นะครับ อย่างเช่น Facebook นะครับ Facebook ก็ มันจะมีที่ให้เราไป กดไม่อนุญาต นะครับในการเข้าเกมในการเข้าแอป ในการเข้า ฟังก์ชันต่างๆนะครับของ โทรศัพท์นะครับของโทรศัพท์นะครับมันมีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับข้อมูลส่วนตัวนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องเปิดเผยให้ใครรู้นะครับง่ายๆนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ เจ้าของข้อมูลส่วนตัวนะครับสามารถยื่นคำร้องแก้ไขข้อมูลส่วนตัว ของเราได้ครับเมื่อเห็นว่าข้อมูลส่วนตัวของตนนั้นไม่ถูกต้องอย่างเช่น บัตรประชาชนนะครับ บัตรประชาชน วุฒิการศึกษา นะครับ ถ้ามันผิดหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับให้เรารีบแก้นะครับเพราะว่ามันจะใช้ติดตัวเราไปตลอดนะครับ ติดตัวเราไปตลอดบัตรประชาชนก็ใช้ประจำครับวุฒิการศึกษา ครับเมื่อจบไปสมัครเรียน ทำงานนะครับถ้าไม่ตรงกับชื่อของเรา มันก็ มีผลต่อการทำงานมีผลต่อการเรียนต่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เช็คดีๆครับเช็คดีๆนะครับเวลาเราทำบัตรอะไรก็ตามนะครับบัตรใบขับขี่ บัตรประชาชนบัตรนักเรียน นะครับ บัตรสมาชิกอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับสามารถยื่นคำร้องขอลบหรือทำลาย นะครับหรือทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลไม่สามารถระบุตัวตนได้ตามเงื่อนไขของกฎหมายตัวนี้ก็ สามารถ ยื่นคำร้องนะครับขอลบหรือทำลายข้อมูลที่ ไม่สามารถระบุตัวตนเราได้นะครับ นะครับ อ่าสุดท้ายนะครับสุดท้าย จะทำอะไรให้เราคิดก่อนแชร์ นะครับคิดก่อนแชร์ ยกตัวอย่าง Facebook นะครับ Facebook ก็ เป็นตัวอันตรายตัวหนึ่งนะครับ มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีก็คือ เอาคลายเครียด คุยกับคนนั้นคนนี้ได้ ทำให้เราเจอหน้ากับคนที่เราไม่รู้จักคนที่เราไม่ได้เจอกันนานได้แต่ข้อเสียก็คือ ครับ ทำให้ เรา เสียข้อมูลตัวเอง เสียข้อมูลตัวเอง โดยไม่รู้ตัว โดยไม่รู้ตัวนะครับ แต่ก่อน ตัว Facebook มันไม่ได้เก็บข้อมูลเราเยอะขนาดนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เก็บทั้ง อีเมลเบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด นะครับ ข้อมูลที่อยู่นะครับ ไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องไปเปิดสาธารณะนะครับ ใส่เข้าไปได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเปิดสาธารณะ แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องไปอนุญาตการใช้งานทุกอย่างครับ อ่านให้ดีก่อน นะครับ อ่านให้ดีก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นก็ จะโดน เอาข้อมูลไปโดยไม่รู้ตัวครับ เอาข้อมูลไปไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับภาพนี้ก็ จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็จะมีใบงานให้หนึ่งตัวครับ ใบงานที่ สองจุด สาม นะครับ สองจุดสาม ยกตัวอย่างการกระทำความผิดเกี่ยวกับ ข้อมูลส่วนบุคคล มาหนึ่งตัวอย่างนะครับเพราะพร้อมอธิบาย หนึ่งตัวอย่างพร้อมอธิบายนะครับ เข้าใจไหมครับ มีอะไรสงสัยอยากจะถามไหม มีไหมครับ
คุณครู
ครับ
ขอดูรายชื่อคนที่ส่งงานได้ไหม
คนที่ส่งงาน มันจะมี คะแนนที่ครูยังไม่ได้เช็คด้วยนะครับ เพราะว่าครูจะเช็คเป็นรอบเป็นรอบไปนะครับ เพราะว่าบางคนก็ส่งไม่ครบ ส่งช้าอะไรประมาณนี้ ครับเนี่ยตอนนี้ก็เห็นชัดเจน นะครับ คนที่ส่งครบทุกงานก็จะมีธนวิทย์ไตรศรี เลิศฤดี ก็ยังขาดอยู่งานหนึ่งนะครับใบงานที่หนึ่ง เอาไม่ขาดนะครับ
ส่งแล้วค่ะ
อ่าไม่ขาดแต่ครูยังไม่ได้ลงคะแนนให้ นะครับ ก็จะมี สา วิตีนะครับ สุธาสินี อภิวัตร ที่ส่งครบนะครับที่ส่งครบ ก็ใครนี่ตั้งชื่อไม่ นี่เวลาเช็ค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 ยากนะครับ
เดี๋ยวฝ้าย
จะมีใครอีก นัชนันใช่ไหมนัชนัท
นุชนาถค่ะ
นุชนัท นะครับ ที่ส่งครบนะครับนอกนั้นก็ ยังไม่มีเลย นะครับ บางคนก็ยังไม่มีงานเลย นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นบอกเพื่อน เข้ามาส่งด้วยครับ ห้องเรามีกี่คนครับห้าทับสอง มีคนครับ เอาได้ยินไหมนี่
ประมาณสี่สิบหกค่ะ
สี่สิบหกเข้าคลาสรูมสามสิบสองนะครับ ครับครูจะเช็คตามนี้นะครับ บอกเพื่อนให้เข้ามาส่งงานด้วยในคลาสรูมนะครับ มีใครยังไม่เข้าคลาสรูมอยู่ไหม ถามเพื่อนให้ครูหน่อยนะครับ เพราะว่าครูจะปิด เวลาครูปิดแล้วจะมีคนมาขอเข้าทุกครั้งเลยนะครับ สาเหตุที่ครูปิดเพราะว่ามันจะมีห้องอื่นเข้ามาด้วยนะครับ ก็เลยปิดไว้นะครับ ไม่ให้เข้าห้องนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมีงานไปงานที่ สองจุดสาม ให้นะครับ จะลงให้นะครับ ส่ง ส่งวันจันทร์หน้านะครับ ส่งวันจันทร์หน้าโจทย์นะครับ แคปไปด้วยก็ได้นะครับ ทุกห้องก็จะเรียนเนื้อหาเดียวกันหมดนะครับ ทุกห้องเลยตั้งแต่ ห้าทับหนึ่ง ถึง ห้าทับห้า นะครับ คลิปนะครับ ครูสอนห้องไหนครูอัดคลิปห้องนั้นนะครับ มันจะมีบางวันที่ครูสอน สองสาม ห้องนะครับ แต่ครูใช้คลิปตัวเดียวที่โพสต์ให้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าไปเรียนตอนไหน เช็คชื่อตอนไหน ทำไมไม่รู้อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับครูเช็คตามงานนะครับ เช็คชื่อก็เช็คตามงาน ใครส่งงานก็เช็คชื่อให้ แต่จะมีกรณีที่ถ้าสอนออนไลน์ครูจะเช็คตามสอนออนไลน์เท่านั้นนะครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เพราะฉะนั้น
เข้าใจค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ใครที่ส่งงานครบก็ถือว่าเข้าเรียนแค่นั้นครับ แต่ถ้าสอนออนไลน์ถ้าไม่เข้า ก็ถือว่าไม่เข้านะครับ มีคนสงสงสัยไหมทำไมว่า อ่าครูไม่สอนเลย สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาทำไมไม่ได้สอน ทำไมวันนี้ได้สอน สงสัยไหม
ไม่ค่ะ
อ่า ไม่สงสัยนะครับ ช่วงนี้งานเยอะไหม
ไม่ ก็ได้อยู่
ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ก็แสดงว่าไม่ค่อยเยอะนะครับ วิชาอื่นเรียนผ่านโปรแกรมอะไรครับ วิชาอื่นได้เรียนไหม
มีดกับซูมค่ะ
มีจับซูม ได้เรียนวิชาอะไรบ้างครับ
ไทย คณิต วิทย์ เคมี
ใคร
ฟิสิกส์ค่ะ